ดูนา ตาตีงู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านภาษาไทยกันนะคะ เราจะฝึกสะกดไปทีละคำ แล้วจากนั้นเราจะอ่านทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ อีกา อ อี อี ก อ ากา อีกา บิดา บอ อิ บิ ดอ อา ดา บิดา ตาดี ตอ อา ตา ดอ อี ดี ตาดี กะปิ กอ อะ กะ ปอ อิ ปิ กะปิ ตะปู ตอ อะ ตะ ปอ อู ปู ตะปู ชาบู ชอ อา ชา บอ อู บู ชาบู วาซาบิ วอ อา วา ซอ อา ซา บอ อิ บิ วาซาบิ ดูกา ดอ อู ดู กอ อา กา ดูกา ดูนา ดอ อู ดู นอ อา นา ดูนา ตาดูกา ตอ อา ตา ดอ อู ดู กอ อา กา ตาดูกา กา ดู ตา กอ อากา ดอ อู ดู ตอ อา ตา กาดูตา ตาตีงู ตอ อา ตา ตอ อี ตี งอ อู งู ตาตีงู มีรูปู มอ อี มี รอ อู รู ปอ อู ปู มีรูปู มีทะเล มอ อี มี ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล มีทะเล มีเวลา มอ อี มี วอ เอ เว ลอ อา ลา มีเวลา มีนา มอ อี มี นอ อา นา มีนา แวะมา วอ แอะ แวะ มอ อา มา แวะมา ปูนา ปอ อู ปู นอ อา นา ปูนา ปูทะเล ปอ อู ปู ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล ปูทะเล รูปู รอ อู รู ปอ อู ปู รูปู รูงู รอ อู รู งอ อู งู รูงู ดูแพะ ดออู ดู พอแอะ แพะ ดูแพะ ดูแกะ ดออู ดู กอแอะ แกะ ดูแกะ มะลิ มออะ มะ ลออิ ลิ มะลิ กาแฟ กออากา ฟอแอ แฟ กาแฟ กาละแม กออากา ลออะ ละ มอแอ แม กาละแม ซาบะ ซออาซา บออะ บะ ซาบะ กิโล กออิ กิ ลอโอ โล กิโล เละเทะ ลอเอะ เละ ทอเอะ เทะ เละเทะ กะลา กออะ กะ ลออา ลา กะลา มะระ มออะ มะ รออะ ระ มะระ วินาที วออิ วิ นออา นา ทออี ที วินาที เมนู มอเอ เม นออู นู เมนู ซากุระ ซออาซา กออุกุ รออะระ ซากุระ สำลี สออำสำ ลออีลี สำลี กำมือ กออำกำ มออือมือ กำมือ สีดำ สออีสี ดออำดำ สีดำ จำปี จออำจำ ปออีปี จำปี ดำขำ ดออำดำ ขออำขำ ดำขำ คำนำ คออำคำ นออำนำ คำนำ จำนำ จออำจำ นออำนำ จำนำ ปูดำ ปออูปู ดออำดำ ปูดำ โมโห มอโอโม หอโอโห โมโห ตาโต ตออาตา ตอโอโต ตาโต ตาใส ตออาตา สอไอใส ตาใส ใจดี จอไอ ใจ ดออีดี ใจดี ใบหู บอไอ ใบ หออู หู ใบหู ถือไห ถออือ ถือ หอไอ ไห ถือไห ไถนา ถอไอ ไถ นออา นา ไถนา กำไล กออำ กำ ลอไอ ไล กำไล ไวไฟ วอไอ ไว ฟอไอ ไฟ ไวไฟ ตาเมา ตออา ตา มอเอา เมา ตาเมา เรามา รอเอา เรา มออา มา เรามา เผาไฟ ผอเอา เผา ฟอไอ ไฟ เผาไฟ ในเตา นอไอ ใน ตอเอา เตา ในเตา เสาะหา สออ เสาะ หออา หา เสาะหา งูเหาะ งออู งู หออ เหาะ งูเหาะ ใจดำ จอไอ ใจ ดออำ ดำ ใจดำ พอใจ พอ อ พอ จอ ไอ ใจ พอใจ ในจอ นอ ไอ ใน จอ อ จอ ในจอ หาเหา หอ อา หา หอ เอา เหา หาเหา กามีขา กอ อา กา มอ อี มี ขอ อา ขา กามีขา อามีตา อ อา อา มอ อี มี ตอ อา ตา นามีปู นอ อา นา มอ อี มี ปอ อู ปู นามีปู ปูมีเงา ปอ อู ปู มอ อี มี งอ เอา เงา ปูมีเงา เรามีดี รอ เอา เรา มอ อี มี ดอ อี ดี เรามีดี เสาทีวี สอ เอา เสา ทอ อี ที วอ อี วี เสาทีวี มีอะไร มอ อี มี อ อะ อะ รอ ไอ ไร มีอะไร เดี๋ยวเราจะอ่านอีกรอบหนึ่งแบบไม่สะกดนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ อีกา บิดา ตาดี กะปิ ตะปู ชาบู วาซาบิ ดูกา ดูนา ตาดูกา กาดูตา ตาตีงู มีรูปู มีทะเล มีเวลา มีนา แวะมา ปูนา ปูทะเล รูปู รูงู ดูแพะ ดูแกะ มะลิ กาแฟ กาละแม ซาบะ กิโล เละเทะ กะลา มะระ วินาที เมนู ซากุระ สำลี กำมือ สีดำ จำปี ดำขำ คำนำ จำนำ ปูดำ โมโห ตาโต ตาใส ใจดี ใบหู ถือไห ไถนา กำไล ไวไฟ ตาเมา เรามา เผาไฟ ในเตา เสาะหา งูเหาะ ใจดำ พอใจ ในจอ หาเหา กามีขา อามีตา นามีปู ปูมีเงา เรามีดี เสาทีวี มีอะไร เย้ วันนี้เราก็ได้ฝึกอ่านภาษาไทย ใครหลายคนก็เก่งภาษาไทยขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์และกดแชร์ไปหาเพื่อนๆที่กำลังฝึกอ่านภาษาไทยอยู่นะคะ แล้วเจอกับเรียมได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ